ตอนที่ สี่ แผนแก้เกมของใบบัว ห้องรับแขกในบ้านเคน หลังจากเหตุการณ์ที่ใบบัวถูกมาและมุกดาพยายามเล่นงาน ใบบัวเริ่มวางแผนตอบโต้ เพื่อปกป้องตัวเอง เธอตัดสินใจใช้ความสามารถและความเฉลียวฉลาดของเธอ เพื่อเอาคืนอย่างมีชั้นเชิง ห้องครัวบ้านของเคน ใบบัวถูกม้าสั่งให้เตรียมของว่างสำหรับแขกที่มาเยี่ยมบ้าน แม้เธอจะไม่ใช่แม่บ้าน แต่ก็ต้องทำตามคำสั่งม้า ส่วนมุกดาก็ยืนคอยจับผิดอยู่ใกล้ๆ ใบบัว ฉันว่าเธอหั่นผลไม้ไม่สวยเลยนะ ถ้างานง่ายๆแบบนี้ยังไม่ดี คงไม่เหมาะที่จะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้หรอก มุกดาพูดขึ้น ขอบคุณสำหรับคำแนะนำค่ะ แต่ฉันคิดว่าอาหารว่างคงไม่ได้ขึ้นอยู่กับหน้าตาอย่างเดียว รสชาติสำคัญกว่า ใบบัวยิ้มเล็กน้อย ฮึ งั้นก็หวังว่าเธอจะไม่ทำอะไรผิดพลาดจนแขกเขาไม่อยากกินแล้วกันนะ มุกดาหัวเราะเยาะ ห้องรับแขกบ้านของเคน ม้าจัดงานเลี้ยงน้ำชาเล็กๆกับแขกผู้หญิงในแวดวงสังคม มุกดานั่งอยู่ด้วยท่าทางภูมิใจ ขณะที่ใบบัวยกของว่างมาเสิร์ฟ ม้าใช้โอกาสนี้พูดจาเสียดสีใบบัวต่อหน้าแขก ใบบัว เธอควรเรียนรู้จากมุกดานะ คนที่เหมาะจะเป็นภรรยาของเคนต้องมีความสามารถมากกว่าการทำอาหาร ม้าต่อว่าใบบัว จริงค่ะ คนที่เป็นสะใภ้ของบ้านนี้ต้องมีความพร้อมในทุกด้านค่ะ แขกคนหนึ่งในงานเอ่ยขึ้น ขอบคุณค่ะ ดิฉันจะพยายามเรียนรู้จากทุกคน ใบบัวยิ้มอย่างสุภาพ ในขณะที่ใบบัวพูด มุกดาแกล้งทำแก้วน้ำชาหกใส่ชุดของเธอ โอ้ ขอโทษนะคะ คุณใบบัว ฉันไม่ตั้งใจจริงๆ ไม่เป็นไรค่ะคุณมุกดา อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ แต่ดิฉันว่าคุณน่าจะจับแก้วให้แน่นกว่านี้นะคะ ใบบัวยิ้มแฝงความท้าทาย บรรยากาศในห้องเริ่มอึดอัด ใบบัวรู้ว่ามุกดาพยายามทำให้เธอดูแย่ต่อหน้าคนอื่น เธอจึงตัดสินใจเอาคืนด้วยวิธีการที่แนบเนียน ในวันต่อมา มุกดาขอให้ใบบัวช่วยจัดการเลี้ยงเล็กๆสำหรับม้าและเพื่อนๆของเธอ ใบบัวตั้งใจเพิ่มเกลือเล็กน้อยในของว่างที่มุกดาเตรียมไว้ โดยให้เหตุผลว่า เพิ่มรสชาติ และแอบใส่น้ำมะนาวแทนการใช้น้ำหวานในน้ำผลไม้ที่มุกดาเสิร์ฟ อาหารจานนี้ รสชาติแปลกๆนะคะ เหมือนจะเค็มนิดหน่อย แขกคนหนึ่งเอ่ยขึ้นหลังชิมของว่าง อ๋อ ขอโทษค่ะ มุกอาจจะใส่ส่วนผสมผิดไป มุกดาหน้าเสีย มุกดา เธอต้องระวังให้มากกว่านี้ ไม่งั้นจะทำให้แขกเข้าใจผิดว่าเราขาดความใส่ใจ มาเอ่ยตำหนิ คุณมุกคงจะรีบมั้งคะ ใบบัวยิ้มเล็กน้อย หลังจากนั้นมุกดาเดินไปสมทบกับกลุ่มเพื่อนของเธอ ก่อนจะเริ่มพูดจาเสียดสีใบบัวด้วยน้ำเสียงเบา แต่จงใจให้ได้ยิน ดูสิ คนแบบนั้นน่ะ คิดว่าจะอยู่ในสังคมแบบนี้ได้นานแค่ไหนกันละ ไม่มีเส้น ไม่มีฐานะ ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง มุกดาพูดด้วยสายตาดูถูก ใบบัวที่ยืนอยู่ไม่ไกลหยุดชะงัก เธอได้ยินทุกคำชัดเจน ก่อนจะค่อยๆเดินเข้าไปหาด้วยสีหน้าสงบนิ่งและรอยยิ้มอ่อนโยนแต่แฝงความมั่นใจ คุณมุกดาคะ ถ้าคุณคิดว่าฉันไม่มีอะไรเลย งั้นบางทีคุณอาจจะได้เห็นอะไรบางอย่างจากฉันในเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ มุกดาหน้าเจื่อนเล็กน้อย แต่ยังพยายามเก็บอาการเอาไว้ อ๋อ ฉันก็แค่พูดลอยๆน่ะ ไม่ได้เจาะจงใครเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ดีค่ะ เพราะต่อจากนี้ ฉันจะพิสูจน์ให้เห็นว่า ฉันไม่ได้มายืนตรงนี้ เพราะโชคช่วย แต่เพราะฉันมีดีพอ ในจังหวะนั้นเอง เคนซึ่งยืนดูสถานการณ์อยู่ไม่ไกล เดินเข้ามายืนข้างใบบัว สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความจริงจัง ใบบัว เธอไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นหรอก เพราะฉันรู้ดีว่า เธอเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ และเหมาะสมกับฉัน ใบบัวหันไปมองเคนเล็กน้อย ก่อนจะยิ้มบาง ส่วนมุกดาที่มองอยู่ไม่ไกล กัดฟันแน่นด้วยความเจ็บใจ แต่ต้องฝืนยิ้มเพื่อรักษาหน้าต่อหน้ากลุ่มเพื่อน บ้านของมุกดา หลังจากเสร็จจากงานเลี้ยงที่บ้านของเคน มุกดาก็ขอตัวกลับบ้านทันที มุกดานั่งอยู่ในห้องของเธอด้วยความโกรธ เธอขว้างปาข้าวของในห้องลงบนพื้นจนเละเทะ นางใบบัว ฉันไม่เชื่อหรอกว่า แกจะมาแทนที่ฉันได้ ฉันไม่ยอมเด็ดขาด ฉันต้องทำให้ทุกคนเห็นว่า แกไม่มีค่าพอ มุกดาพึมพำ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นแล้วโทรหาลูกน้องของเธอ ฉันอยากให้แกจับตาดูนางใบบัวทุกฝีก้าว ถ้าเจออะไรรีบส่งมาบอกฉันทันที มุกดาพูดกับปลายสาย